นี่ก็เป็นบรรยากาศบนสะพานพระราม 6 นะครับผมโอ้โห ช่วงเด็กนักเรียนเลิกเรียนนี่แบบ เต็มเลยเนี่ย5208 นะครับ สวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผม Max Puttipong นะฮะวันนี้เราอยู่ที่สะพานพระราม 6 นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเก็บบรรยากาศรถไฟสายใต้ที่สะพานพระราม 6 กันนะฮะสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ก็โอ้โหแดดดูเปรี้ยงนะครับทุกคนไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันว่ามีขบวนไหนบ้าง รถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนนะครับทุกคน ก็กำลังวิ่ง ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ ก็เป็นขบวน พิเศษทดสอบนะครับผมในทางสายใต้ มาแล้วนะครับผมขบวนรถเร็วสายใต้นะขบวนที่171กรุงเทพปลายทางสุไหงโกรกนะครับผม ก็ตอนนี้ 13:17 น.นะฮะ ก็ได้เป็นรถจักรอุลตร้าแมน QSY นะครับผม รถจักรคันนี้ก็จะตัดหัวรถจักรที่ชุมทางหาดใหญ่นะฮะ ยังไม่ได้วิ่งถึงสุไหงโกรกนะทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าต้นปีหน้า ได้ย้ายต้นทางปลายทางไปที่ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จริงๆนะครับผมเราก็จะได้ใช้เส้นทาง ข้างบนนี้นะฮะ ที่เชื่อมมาจากสถานีกลาง นะครับผมมาลงทางแถวๆบางบำรุตลิ่งชันอะไรตรงนี้นะครับผม ส่วนสะพานนี้ก็ อาจจะลดบทบาทลงนะครับผมก็จะได้มีการซ่อมแซมอย่างจริงจังมากขึ้นนะฮะ ตอนนี้ก็ซ่อมแซมมา แรมปีแล้วนะฮะ ก็เห็นได้ชัดว่าเปิดวิ่งทางเดียว วันนี้ก็น่าจะล่าช้าอยู่ประมาณนะ10 นาทีนะครับผม ออกจากบางซื่อล่าช้านะฮะ เพราะว่าสายใต้นี้ค่อนข้างที่จะมีสัมภาระของผู้โดยสารค่อนข้างเยอะนะฮะก็ต้องใช้เวลาในการ ขนถ่ายนะครับ โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยสายใต้ขึ้นชื่อเลยนะฮะ เราต้องเข้าใจนะครับว่าจุดนี้วิ่งใช้ความเร็วไม่ได้นะฮะก็ต้องค่อยๆ สองตู้ท้ายเป็นตู้นอนแอร์ชั้น2นะฮะ สถานีต่อไปก็จอดที่บางบำรุนะครับผมตลิ่งชันศาลายานครปฐมนะฮะ ก็บ้านโป่งราชบุรีเรื่อยไปนะทุกคนนะ กับรถเร็ว171ขบวนเที่ยวขาร่องนะครับผมเป็นขบวนรถด่วนสินค้านะฮะ986นะครับทุกคน สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับผมขบวนนี้ เป็นขบวนรถสินค้าล้วนๆพอถึงสะพานพระราม 6ขบวนแล้วก็จะเบาทางนะฮะ ชะลอความเร็วลงเพื่อที่จะข้ามผ่านสะพานนะครับผม ผ่านสะพานนี้ไปก็จะไปจอดที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะฮะ เนื่องจากว่าสะพานนี้ยังมีคนงานที่ ทำงานอยู่นะครับทุกคน ก็ต้องเบาทางแล้วก็เปิด หวีดไปด้วยนะฮะ บ่ายโมง 42 นาทีนะครับ ผ่านสะพานพระราม 6นี่ก็เป็นบรรยากาศบนสะพานพระราม 6นะครับผมโอ้โหช่วงเด็กนักเรียนเลิกเรียนนี่แบบเต็มเลยนะฮะ ขบวนเที่ยวขึ้นนะครับผมที่จะลงสายใต้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ทักษิณารักษ์นะฮะขบวนที่31กรุงเทพปลายทางสถานีหาดใหญ่นะครับผม แสงไฟจ้าๆแบบนี้ก็เป็นอะไรไปไม่ได้รู้จักอุลตร้าแมน QSY นั่นเอง นะครับ ขบวนนี้ก็จะเป็นตู้นอน CNR นะปรับอากาศทางขบวนเลยชั้น1และชั้น2นะครับ ก็อยู่ใน ช่วงซ่อมแซมสะพานอยู่นะครับผมสะพานพระราม 6ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะ ก็ จึงต้องวิ่งแบบเบาทางมานะฮะ รถจักรคันนี้นะครับผม น้ำหนักกดเพลานะฮะ16 ตันต่อเพลานะฮะครับรถจักรคันนี้ หัวรถจักรก็มาจากจีนนะครับผมตู้รถไฟก็มาจากจีนเช่นเดียวกันนะฮะ เราอุดหนุนของจีนนะครับผม แต่รถไฟเนี่ยเครื่องยนต์เป็นของเยอรมันนะฮะเป็น MTU จากเยอรมันนะฮะแต่ระบบไฟระบบต่างๆเป็นของ จีนนะครับ รถจักรคันนี้ก็ อย่างที่ได้ยินกันนะทุกคนคือวิ่งนิ่มมากๆเสียงแบบ เสียงเบามากนะเวลาเร่งเครื่องเวลาวิ่ง ก็นานๆทีจะได้ขึ้นมาถ่ายที่สะพานพระราม 6นะครับผมยังไงทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะฝนจะตกครับผมก้อนเมฆมืดมาแล้วโชคดีตรงที่ว่าไม่มีแดดไม่ร้อนแค่นั้นเองเหมือนตอนบ่ายมานะครับ ก็เป็นขบวนทดสอบนะครับผมตอนนี้ก็บ่าย 3:18แล้วก็ยังการ วิ่งทดสอบอยู่นะฮะ ก็วิ่งเข้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ มาสักทีนะครับผม 15:58 นาทีนะครับขบวนรถด่วน พิเศษนะครับผมขบวนที่ 37 และ 45 นะฮะกรุงเทพสุไหงโกลกและปะดังเบซานะครับ ก็วันนี้ขบวนนี้ล่าช้านะออกจากต้นทางล่าช้าไป 5 นาทีนะฮะ ก็ค่อยๆทำขบวน วิ่งผ่านสะพานพระราม 6 มานะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เย็นและใกล้มืดแล้ว ขบวนนี้ก็ตัดหัวรถจักรไว้ที่ชุมทางหาดใหญ่นะครับผมก็ ตอนระหว่างแยกขบวนไปประดังเบซากับสุไหงโกลกก็ใช้รถจักร ที่สำรองอยู่ที่หาดใหญ่ทำขบวนแทนนะครับผม ยังไม่วิ่งถึงสุไหงโกลกนะฮะแต่ประดังเบซา เห็นว่า เคยไปกับรถสินค้าแล้วนะครับผมรถจักรอุลตร้าแมน5208นะครับ5208นะฮะ ก็แสงอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพราะว่าเหมือนฝนจะตกด้วยนะฮะ ไม่ครึ้มมาเชีย ตู้ของปะดังเบซาจะอยู่ด้านหน้านะครับใน ขาขึ้นนะฮะส่วนขาล่องก็จะอยู่ด้านท้ายแทนนะครับผม สำหรับในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบนะฮะ ที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะไว้เป็นกำลังใจนะฮะ